เรื่องราวของชายร้านขายของคนหนึ่งที่มีอดีตที่ไม่ธรรมดาเพราะเขาเป็นถึงอดีตทหารรับจ้างแนวหน้าขององค์กรหลังจากที่เขาได้ไปช่วยเด็กสาวคนหนึ่งไว้พวกมันก็ได้ปลุกนักฆ่าในตัวเขาให้กลับขึ้นมาไล่อีกครั้งสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Re Born 2016 เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังได้เริ่มเรื่องมาที่ประวัติของทหารรับจ้างชาวเอเชียคนหนึ่งที่ทำภารกิจยากๆสำเร็จได้แถมยังรอดตายกลับมาได้หลายครั้งและยังไม่มีใครรู้จักตัวตนของเขาพอคนที่ต่อกรกับทหารคนนี้ก็มักจะไม่รอดชีวิตและก็ยังมีเพียงตำนานที่ยังกล่าวขานถึงเขาเท่านั้นจากนั้นหนังก็ตัดมาที่สาวน้อยคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าซาจิกำลังเดินอยู่ข้างถนนและได้เจอกับลูกหมาตัวหนึ่งที่โดนรถชนซาจิจึงอุ้มมันขึ้นมาและจะเดินกลับบ้านระหว่างทางเธอก็ได้เจอกับเพื่อนๆก่อนที่เด็กพวกนั้นจะวิ่งหนีไปเพราะกลัวเลือดของลูกหมาตัวนั้นที่ไหลเปื้อนซาจิไปเต็มตัวซึ่งลูกหมาตัวนั้นเนี่ยมันก็ตายแล้วนะครับซาจิจึงได้เอาลูกหมาตัวนั้นไปฝังไว้ริมทะเลและดูเหมือนว่าเธอจะทำแบบนี้ทุกครั้งเมื่อซาจิเดินมาถึงบ้านที่เป็นร้านขายของเธอก็ไม่เจอกับใครแต่ทว่าสาวน้อยคนนี้ก็ไม่ได้กลัวและเดินดูรอบร้านก่อนที่มันจะมีขนมตกลงมาและไม่นานนักชายคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเด็กสาวคนนั้นซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลพอซาจิหันกลับไปก็ทำให้รู้ว่าเป็นลุงเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าโทชิโร่และเป็นคนที่ซาจิอาศัยอยู่ด้วยซึ่งตอนนั้นโทชิโร่ก็กำลังเปลี่ยนหลอดไฟในร้านเมื่อเปลี่ยนเสร็จทั้งคู่ก็ได้ปิดร้านจากนั้นโทชิโร่กับซาจิก็ไปดูการ์ตูนด้วยกันที่ร้านเพื่อนของโทชิโร่ซึ่งตัวของซาจินั้นก็ดูชื่นชอบการต่อสู้มากนะครับและมันก็ทำให้เรารู้ว่าตัวของโทชิโร่นั้นจริงๆแล้วเขาเคยเป็นทหารมาก่อนด้วยและดูเหมือนว่าตอนนี้เขาเนี่ยจำเป็นต้องกินยาเยอะเพราะสภาพร่างกายและจิตใจของเขาในตอนดึกเมื่อซาจิหลับแล้วโทชิโร่ก็ออกมาเปิดร้านขายของตามปกตินะครับระหว่างที่เขารอเวฟของให้ลูกค้าอยู่นั้นมันก็มีบางอย่างปลุกความเป็นทหารรับจ้างในตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งจนเขาหันกลับมาเจอลูกค้าจนลูกค้าคนนั้นตกใจแต่เมื่อเห็นลูกค้าคนนั้นเป็นสายตาของซาจิแล้วมันก็ทำให้เขานิ่งลงเมื่อไมโครเวฟดังก็ทำให้โทชิโร่เนี่ยได้สตินะครับและในเวลาว่างๆตัวของโทชิโร่นั้นเขาก็มักจะไปเดินเล่นที่ชายหาดและมักเจอกับสิ่งที่เด็กน้อยซาจิได้เอามาฝังใหม่เรื่อยๆพอตอนเช้าซาจิก็ตื่นขึ้นซึ่งตัวของเธอก็จะแกล้งโทชิโร่แต่ก็โดนโทชิโร่แกล้งกลับทุกครั้งจากนั้นเขาก็ได้ไปหาจิตแพทย์และเล่าความฝันของตัวเองให้ฟังซึ่งในฝันของคนนั้นก็นึกถึงสัญชาตญาณนักฆ่าของตัวเองทุกครั้งเขาไม่ได้รู้สึกทรมานเพราะฝันนั้นแต่มันทำให้โทชิโร่โหยหาอดีตที่เขาเคยเป็นจิตแพทย์ถามกลับไปว่าเขาไม่กลัวที่ได้ฆ่าคนหรอโทชิโร่ตอบว่าไม่กลัวเพราะที่เขาทำก็เพราะว่าเขาต้องการทำให้ภารกิจเสร็จสิ้นซึ่งระหว่างที่พูดนั้นโทชิโร่เนี่ยก็ดูเป็นกังวลเช่นกันพอตกกลางคืนโทชิโร่ก็ให้หนังสือเล่มหนึ่งกับซาจิไปและนั่นก็ทำให้ตัวของเธอเนี่ยชอบอ่านหนังสือเล่มนี้มากนะครับและเธอก็มาพกติดตัวไปทุกที่ที่เธอไป พอตอนเช้าโทชิโร่ก็มาเปิดร้านซึ่งมันก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อของตามปกติเหมือนทุกวันแต่ทว่าคนที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยกลับไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นโจรนะครับซึ่งมันก็บอกให้โทชิโร่ส่งเงินมาให้มันโทชิโร่เลยเปิดลิ้นชักและส่งให้แต่โดยดีซึ่งตัวของโทชิโร่นั้นเขาก็ไม่ได้กลัวและไม่ต้องการต่อสู้อะไรด้วยก่อนจะบอกว่าไว้มาใหม่นะและได้หยิบเงินจากกระเป๋าตังค์ไปใส่ลิ้นชักใหม่เหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านซาจิก็ออกมาหาเคนจิและได้พูดคุยกันซึ่งเคนจิก็เหมือนจะป่วยและเข้าโรงพยาบาลและไม่นานนักระหว่างที่ซาจิกับเคนจิเล่นด้วยกันอยู่นอกโรงพยาบาลนั้นโทชิโร่ก็ออกมาและเหมือนที่เคนจิต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นก็เพราะว่าไปช่วยโทชิโร่จากนั้นโทชิโร่กับซาจิก็เดินกลับบ้านด้วยกันโดยตัวของเคนจินั้นจะรู้สึกได้ถึงบางอย่างเกี่ยวกับโทชิโร่ด้วยนะครับและในตอนเดินกลับนั้นโทชิโร่ก็รู้บางอย่างเช่นกันก่อนจะบอกให้ซาจิเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนะครับจากนั้นโทชิโร่ก็เดินกลับมาทางเดิมซึ่งตรงนั้นก็เป็นที่ที่มีคนชุมนุมแล้วก็มีคนมองโทชิโร่อยู่ด้วยก่อนที่จะมีสาวคนหนึ่งเอาปืนมาจ่อหลังโทชิโร่ไว้แต่โทชิโร่ก็สามารถจัดการกับเธอลงไปได้ก่อนจะเดินตรงไปหาชายคนหนึ่งที่กำลังจ้องเขาอยู่นานแต่ทว่าชายคนนั้นมันก็มีปืนแต่โทชิโร่ก็ไม่ได้เกรงกลัวและสามารถหลบได้ตลอดด้วยก่อนจะคว้าปากกาจากคนแถวนั้นแทงใส่คอของมันจนล้มลงไปแต่มันก็ยังไม่หมดนะครับเพราะยังไม่ใช่คนและคนนี้ก็เหมือนจะเป็นคนคุมทั้งสองคนด้วยตัดกับไปด้านซาจิที่รออยู่ที่บ้านในตอนนั้นก็มีคนมายืนข้างเธอและจับหัวเธอก่อนจะเดินจากไป สักพักโทชิโร่ก็เดินเข้ามาหาซาจิที่รออยู่ก่อนจะใช้มือที่เปื้อนเลือดรองน้ำฝนนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นสาวสวยคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในลิฟต์กับหนุ่มสองคนที่กำลังจ้องมองเธอเธอก็สามารถจัดการกับสองคนนั้นลงไปซึ่งสาวคนนี้รวมไปถึงสองคนที่ถูกสั่งให้ไปฆ่าโทจิโร่ก็คือลูกน้องของแฟนทอมนะครับซึ่งตัวของแฟนทอมนั้นก็เป็นหัวหน้าเก่าของโทจิโร่และตอนนี้มันก็มีลูกน้องคนสนิทที่มีชื่อว่าแคสเปอร์ที่คอยช่วยงานมันจากนั้นโทชิโร่ก็มาหาหมอและถามหมอว่าถ้าหมอตกอยู่ในสถานการณ์คอขาดบาดตายคิดว่าตัวเองจะรอดไหมซึ่งหมอเนี่ยก็ไม่เข้าใจคำถามนะครับโทชิโร่เลยสมมุติว่าหมอเนี่ยกำลังโดนปืนจ่อหัวอยู่ในตอนนั้นซึ่งเป็นหมอก็คงสติหลุดและโทชิโร่ก็ได้บอกว่ามีคนบางคนที่ไม่เป็นแบบนั้นและยอมเสี่ยงตัวเองจากนั้นหมอก็ได้ชวนคุยเรื่องความฝันของโทชิโร่ว่ารู้สึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะครับแต่คำตอบที่ได้ก็คือไม่เลยเขาไม่รู้สึกกับการฆ่าแล้วเขาสัมผัสได้ถึงความรักหัวใจและไออุ่นเวลาได้ฆ่าหมอเลยถามกลับไปว่าถ้าเขาโดนฆ่าบ้างก็คงไม่กลัวสินะแต่โทชิโร่เองเขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขานั้นไม่เคยเฉียดความตายมาก่อนเลยหมอเลยลองสมมติจะยิงโทชิโร่แต่ทว่าโทชิโร่ก็เร็วเป็นอย่างมากเมื่อหาหมอเสร็จโทชิโร่ก็นึกได้ว่าเขาลืมของที่ร้านก่อนจะบอกกับซาจิว่าเขาจะกลับไปเอาพร้อมฝากให้เจ้าของร้านดูแลซาจิให้ด้วยและระหว่างที่เดินมาถึงซอยจะกลับบ้านเขาก็เจอกับพวกนักฆ่าที่มาดักรอเขาซึ่งพวกมันก็แฝงตัวอยู่ตลอดทางแต่โทชิโร่พระเอกของเราเนี่ยก็สามารถจัดการกับพวกมันลงไปได้ทีละคนโดยใช้แค่มือเปล่าเท่านั้นและไม่ได้ใช้อาวุธเลยแม้แต่น้อยแล้วเมื่อกลับมาที่ร้านเขาก็ได้มาหยิบอุปกรณ์ทั้งหมดไป ก่อนจะหันไปเวฟข้าวเพื่อรอพวกนั้น และพวกมันก็มาจริงๆนะครับซึ่งนักฆ่าพวกนั้นมันก็ใส่ชุดขาวเข้ามาในร้านประมาณ 4-5 คน แต่ทว่าโทชิโร่ก็ใช้ความเร็วในการจัดการกับพวกมันลงไปทีละคนนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นมันก็มีนักฆ่าหนึ่งคนที่แอบย่องเข้ามา แต่สุดท้ายมันก็โดนโทชิโร่เล่นงานจนเละ เมื่อโทชิโร่จัดการเสร็จเข้าที่เว็บไว้ก็เสร็จพอดีนะครับแต่มันก็เหลืออีกหนึ่งคนที่ย่องเข้ามาด้านหลังเขา โทชิโร่เลยใช้ตะเกียบจัดการกับมัน ก่อนจะนำตะเกียบอันนั้นมานั่งกินข้าวต่ออย่างสบายใจ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานนักก็มีสองหนุ่มเข้ามาที่ร้าน ซึ่งก็คือแม็กและมาซารุ ซึ่งแม็กกับมาซารุเนี่ยก็เป็นคนที่เคนจิส่งมาช่วยโทชิโร่หลังจากเก็บศพสองศพในซอย ซึ่งทุกคนก็รู้ว่านี่เป็นฝีมือของแฟนทอมแน่นอนนะครับ และโทชิโร่ก็สั่งให้เก็บกวาดในร้านด้วย โทชิโร่เลยปล่อยให้ทั้งสองคนจัดการศพในร้านไป แล้วเมื่อกลับมาที่โรงพยาบาล หนึ่งในลูกน้องของเคนจิก็เหมือนจะไม่ชอบโทชิโร่พอทำให้เคนจิเป็นแบบนั้น แต่เคนจิก็จัดการสั่งสอนลูกน้องไป ซึ่งตัวของเคนจิเนี่ยก็อยากพลีชีพเพื่อโทชิโร่นะครับ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตเคนจินะครับจากนั้นโทชิโร่ก็โทรไปหาซาจิที่ร้าน แต่ระหว่างนั้นมันก็มีสาวเข้ามาและได้เข้ามาจู่โจมโทชิโร่ ด้านโทชิโร่ที่ไม่ยอมเขาก็พยายามต่อสู้กับเธอไป ระหว่างต่อสู้นั้นพื้นที่ภายในเนี่ยมันก็โคตรแคบนะครับ แต่สุดท้ายโทชิโร่ก็สามารถจัดการกับสาวคนนั้นลงไปได้ โดยการใช้สายโทรศัพท์และข้อสาวคนนั้น และใช้มีดของเธอจัดการกับเธอลงไป เมื่อจัดการเสร็จโทชิโร่ก็รีบไปตอบซาจิที่ถือสายรออยู่นะครับ เพื่อบอกว่าตอนนี้เขายังไม่สามารถกลับบ้านได้ และให้ซาจินั้นรออยู่ที่ร้านไปก่อน จากนั้นโทชิโร่ก็กลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาหาเคนจิ ในตอนนั้นเคนจิได้ให้หนังสือเล่มหนึ่งกับโทชิโร่ไป โทชิโร่เลยขอบใจเคนจิที่มาช่วยพวกเขาไว้ ส่วนตอนนี้ลูกน้องของเคนจิทั้งสองคนนั้นก็ได้คุยกัน และมันก็ทำให้เรารู้ว่าโทชิโร่นั้นเคยทำงานให้กับพวกแฟนทอมมาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ออกมาแล้ว โดยแฟนทอมนั้นเคยก่ออาชญากรรมที่ใหญ่ระดับสากลมาแล้ว แถมยังเคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และจับเด็กไปล้างสมองด้วย ด้านโทชิโร่ที่ไม่สามารถหลับได้ เขาจึงออกมาจากแก๊งของแฟนทอม ส่วนทางด้านแคสเปอร์และแฟนทอมตอนนี้ก็กำลังเตรียมกองกำลัง แต่ในตอนนั้นมันก็มีคนหนึ่งติดต่อมา ซึ่งคนคนนั้นมันก็มีชื่อว่าแอบบิสที่ได้บอกกับแฟนทอมว่าโทชิโร่นั้นคือเหยื่อของมัน และให้ตัวของแฟนทอมเนี่ยหลบไป นั่นเลยทำให้แคสเปอร์สงสัยว่าเราต้องใช้คนอย่างแอบบิสจริงหรอ แฟนทอมเลยบอกว่าแอบบิสเนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโทชิโร่ นั่นก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นคู่หูกัน มีนิสัยคล้ายกันแต่ต่างกันที่อุดมการณ์โทชิโร่เปรียบเหมือนความสว่าง ส่วนแอบบิสนั้นเปรียบเหมือนความมืด และตอนนี้ก็ได้เวลาจัดการกับโทชิโร่แล้ว ตัดกลับไปด้านโทชิโร่ก็ได้พาเคนจิไปส่งที่ห้อง แต่ว่าเคนจิเนี่ยก็จะขอไปสู้กับโทชิโร่ด้วย แต่โทชิโร่ก็ไม่ให้ไป เคนจิเลยขอร้องว่าเขาอยากช่วย และอยากพลีชีพกลางสนามรบ โทชิโร่เลยบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันไม่สมกับเป็นนาย ตัดกลับไปด้านซาจิเธอก็ออกมาหน้าร้าน และเหมือนว่าเธอนั้นจะได้เจอกับแคสเปอร์นะครับ ไม่นานนักเจ้าของร้านก็รีบโทรไปหาโทชิโร่เรื่องที่ซาจิหายตัวไป ซึ่งเขาก็โกหกไปว่าซาจิอยู่ด้วยทั้งที่ไม่ใช่เลย ด้านแม็กจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับซาจินะครับ แต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่แผนการที่โทชิโร่ได้วางไว้ เพราะในหนังสือที่ซาจิชอบอ่านนั้น มันมี GPS ติดอยู่ด้านใน และการที่ซาจิโดนจับตัวไปนั้นมันก็ทำให้โทชิโร่รู้ว่าพวกนั้นเนี่ยอยู่ไหนกันนะครับตัดกลับไปด้านแคสเปอร์มันก็ได้มาดูรอยสักที่ข้อมือของซาจิและไม่นานนักแฟนทอมก็ได้เข้ามาทักทายว่าเธอเนี่ยดูโตขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าซาจิก็ไม่ได้ดูกลัวเลยแม้แต่น้อยและจริงๆแล้วซาจินั้นก็คือหนึ่งในเด็กที่ถูกล้างสมองนะครับแต่โทชิโร่ก็เห็นบางอย่างในตัวเธอที่เหมือนกับเขาเลยทำให้โทชิโร่เก็บเธอไว้และตัดสินใจออกมาจากแก๊งของแฟนทอมนะครับจากนั้นพวกเขาก็ตามพิกัด GPS ของซาจิมาจนมาเจอกับตึกร้างซึ่งมันก็มีฝ่ายตรงข้ามอยู่เต็มไปหมดนะครับโทชิโร่เลยหันกลับมาวางแผนกับทั้งสองคนว่าเขาจะเป็นคนจัดการกับพวกมันเองหลังจากที่วางแผนการเสร็จพวกเขาก็เริ่มแผนการทันทีแม็กและมาสุรุค่อยๆย่องเข้าไปจัดการกับพวกมันทีละคนส่วนทางด้านโทชิโร่เมื่อจัดการกับคนที่1และ2ตามลำดับแล้วเขาก็ตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้า2นัดเมื่อพวกมันได้ยินเสียงปืนแล้วพวกมันก็เริ่มมาและเริ่มออกล่าพวกเขาด้านโทชิโร่ได้ใช้กิ่งไม้หักล่อพวกมันจนสามารถจัดการกับพวกมันลงไปได้อีก4คนและไม่นานนักเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งโทชิโร่เลยใช้มีดและความเร็วเข้าไปจัดการกับพวกมันทั้งหมดทิ้งซึ่งเขาก็จัดการกับพวกนั้นไปตลอดทางที่เจอนะครับส่วนทางด้านแม็กกับมาซารุก็สามารถจัดการไปได้อีกหนึ่งคนก่อนจะได้ปืนและช่วยกันต้านทหารพวกนั้นไว้ได้นะครับแต่สักพักก็มีคนปรากฏตัวขึ้นในชุดพรางเช่นกันและได้เข้าไปจัดการกับทหารของแฟนทอมนะครับจนได้รู้ว่าคนคนนั้นก็คือแอบบิสเขาได้เข้าไปจัดการกับกองทัพของแฟนทอมซึ่งการลงมือของแอบบิสนั้นมันก็เหมือนกับโทชิโร่เป๊ะๆนะครับตัดกลับไปด้านแม็กกับมาซูรุซึ่งในครั้งนี้มาซูรุกับแคสเปอร์ก็ได้เจอกันซึ่งมันก็ทำให้มาซูรุเกิดความสงสารขึ้นมาเพราะว่าแคสเปอร์เนี่ยยังเด็กอยู่นะครับแต่ทว่าแคสเปอร์ก็ใส่มาซารุไม่ยั้งจนทำให้มาซารุต้องตอบโต้กลับไปแต่เขาก็โดนแคสเปอร์เล่นงานจนเละแคสเปอร์ได้บอกกับมาซารุว่าอยู่ในสนามรบต้องใจแข็งไม่อย่างนั้นเสร็จแน่นอนมาซารุเลยสวนกลับไปว่าในสนามรบน่ะมันไม่ใช่ที่ของเด็กหรือเครื่องจักรสังหารซึ่งมันก็เป็นคำที่เคนจิเคยพูดกับมาซารุจากนั้นมาซารุก็ลุกขึ้นมาจัดการกับแคสเปอร์แต่ก็ไม่สามารถจัดการได้เพราะว่าฝีมือของแคสเปอร์เนี่ยโคตรเก่งนะครับก่อนที่เขาจะโดนแคสเปอร์จัดการลงไปส่วนทางด้านโทชิโร่เขาก็โดนยิงแต่เขาก็หลบได้ส่วนทางด้านแม็กที่มาเห็นศพของมาซูรุแล้วมันก็ทำให้เขาถึงกับเศร้านะครับก่อนจะรีบวิ่งไปจัดการทหารที่เหลือด้วยความแค้นส่วนทางด้านโทชิโร่เขาก็โดนเล่นงานและโดนหลายคนเข้ามารุมซึ่งคนพวกนั้นมันก็เป็นนักฆ่ามืออาชีพที่แฟนทอมส่งมาด้านแคสเปอร์ที่เห็นโทชิโร่กำลังต่อสู้กับทหารอีกหลายคนนั้นมันก็ออกมาเตือนโทชิโร่ว่าอย่าใจอ่อนเกินไปซึ่งแคสเปอร์มันก็พยายามลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยอาวุธที่มีทีละชิ้นแต่ก็ไม่สามารถจัดการกับโทชิโร่ได้นะครับมันเลยเปิดเสื้อออกมาซึ่งในนั้นมันก็มีระเบิดพลีชีพอยู่นะครับแล้วมันก็ได้วิ่งเข้ามากอดโทชิโร่และกดระเบิดทันทีแต่ทว่าระเบิดเนี่ยก็ไม่ทำงานนะครับเพราะโทชิโร่ได้ใช้เวลาเพียงเสี้ยววิในการตัดสายระเบิดในตอนที่แคสเปอร์วิ่งเข้ามากอดเขาในตอนที่แม็กและโทชิโร่กำลังเข้าไปในตึกร้างโทชิโร่ก็บอกให้แม็กเนี่ยไปก่อนนะครับส่วนเขาจะจัดการเองโทชิโร่ได้เข้าไปจัดการกับทหารพวกนั้นทีละคนแต่จัดการมาเท่าไหร่มันก็ยังไม่หมดนะครับและยังมีเข้ามาอีกเป็น10คนแต่โทชิโร่ก็ต้องจัดการกับพวกนั้นให้ได้นะครับแต่ทว่าในตอนนี้โทชิโร่เขาก็ได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ยังฮึดสู้และได้หยิบมีดที่เคนจิให้ไว้ออกมาจัดการกับทหารของแฟนทอมทีละคนซึ่งมีดที่เคนจิให้มามันก็ทำให้โทชิโร่นึกถึงเวลาที่เคนจิต่อสู้ นั่นเลยทำให้ในตอนที่พวกมันเข้ามาจัดการกับเขาพระเอกก็สามารถจัดการกับพวกมันจนเรียบแต่ตอนนี้มันก็ยังเหลือหนึ่งคนนั่นเลยทำให้โทชิโร่รู้ว่าคนที่อยู่ด้านหลังคนนั้นก็คือแอบบิสนะครับที่เป็นอดีตคู่หูเขาโทชิโร่เลยเลือกเดินหนีไปส่วนทางด้านแฟนทอมมันก็รายงานกองกำลังตัวเองนั่นก็เพราะว่าตอนนี้โทชิโร่ได้จัดการกับแนวหน้าหมดแล้วซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่าตัวของซาจิเนี่ยได้อยู่กับแฟนทอมนะครับมันเลยเล่าตำนานของ Re Born Ghost ให้ซาจิฟังว่าเขาผ่านสงครามมาเยอะแต่ก็สามารถผ่านและรอดตายมาได้และในที่สุดโทชิโร่ก็เข้ามาในตึกร้างได้สำเร็จนะครับและได้เจอกับแม็กซึ่งทั้งคู่ก็ได้เข้าไปต่อสู้กับพวกนั้นจนได้เจอกับซาจิซึ่งโทชิโร่ก็ได้บอกให้ตัวของแม็กเนี่ยดูแลซาจิไว้ส่วนตัวคนนั้นจะออกไปจัดการกับคนที่เหลือต่อนะครับแต่ซาจิก็รั้งไม่ให้โทชิโร่ไปเพราะเธอคิดว่าถ้าเกิดโทชิโร่ไปแล้วตัวของโทชิโร่เนี่ยจะไม่ได้กลับมาแต่โทชิโร่ก็รับปากว่าเขาจะกลับมาและเดินออกไปจากนั้นโทชิโร่ก็ได้เข้าไปจัดการกับทหารที่เหลืออยู่นะครับแต่ในตอนนั้นแอบบิสก็ได้แอบย่องเข้ามาแต่โทชิโร่ก็รับรู้ได้ว่าเป็นคู่หูเขาแต่เพียงเสี้ยววิโทชิโร่ก็ได้หายไปจากห้องนั้นซึ่งแอบบิสก็เช่นกันระหว่างที่โทชิโร่เดินไปเรื่อยๆนั้นมันก็มีคนตามมาแต่ไม่นานนักแอบบิสก็ได้โผล่มาด้านหลังเขาและได้เข้าไปสู้กันซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็รู้จักฝีมือกันเป็นอย่างดีนะครับแต่แอบบิสที่ได้จังหวะเขาก็ได้ใช้มีดเข้าไปกรีดหน้าของโทชิโร่แต่ทั้งคู่ก็เลือกทิ้งอาวุธและใช้มือเปล่าในการเข้าไปต่อสู้กันระหว่างที่สู้นั้นด้านโทชิโร่เนี่ยก็เหมือนจะพลาดท่านะครับเพราะเขาโดนแอบบิสเอามีดมาจ่อที่คอไว้แต่สุดท้ายโทชิโร่ที่ตั้งสติได้เขาก็จัดการแอบบิสคืนและต่อยไปใส่ท้องของแอบบิสจนร่วงลงไปแต่ทว่าโทชิโร่เองนั้นก็บาดเจ็บหนักเช่นกันและได้โทรกลับไปหาซาจิว่าเขาไม่เป็นอะไรโดยเป้าหมายคนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้มันก็เหลือแค่แฟนทอมเท่านั้นด้านแฟนทอมนี้เข้ามามันก็ได้พูดบั่นทอนแล้วได้ฆ่าโทชิโร่ที่ไร้ค่าและไม่มีตัวตนแฟนทอมถามโทชิโร่ไปว่าทำไมถึงช่วยเด็กสาวคนนั้นและทำไมถึงกล้าทำลายแอบบิสที่เป็นเพื่อนเก่าตัวเองได้ลงคอและทำไมต้องทำให้เคนจิตกนรกทั้งเป็นด้วยซึ่งตัวของแฟนทอมมันก็พยายามกล่อมโทชิโร่และได้หยิบมีดขึ้นมาและค่อยๆเข้ามาใกล้ๆนะครับแต่โทชิโร่ที่ได้สติแล้วเขาก็ได้ใช้มีดจัดการกับแฟนทอมลงไปหลังจากการเสร็จโทชิโร่เองเนี่ยเขาก็บาดเจ็บหนักไม่ต่างกันเขาได้บอกว่าเขาตายไปแล้วและตายจากโลกนี้ไปนานแล้วหลังจากเดินไปได้ไม่นานโทชิโร่ก็ล้มลงไปกองกับพื้นและได้พูดขอโทษซาจิที่เป็นลูกสาวของเขาไปและนั่นก็ทำให้เรารู้ว่าซาจิเนี่ยเป็นลูกสาวของโทชิโร่นะครับและการที่โทชิโร่ช่วยซาจินี้ออกมาจากที่นั่นนั่นก็เพราะว่าเขาต้องการให้ลูกเขาปลอดภัยและในตอนจบที่ชายหาดเนี่ยซาจิก็ได้ฟังหนังสือเล่มนั้นก่อนที่ทั้งคู่จะไปเดินเล่นและกลับบ้านด้วยกันซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่าตัวของโทชิโร่เนี่ยยังไม่ตายนะครับนั่นเลยทำให้เขาเป็นตำนานตลอดไปโดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 6.0 คะแนนขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ